สวัสดีเพื่อนๆสาว Carano กันด้วยนะฮะวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมแต้มพี่เหลือเท่านี้นะฮะต้องบอกก่อนเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงลด rank ของผมแล้วนะครับเพราะผมอยากจะทำตามความฝันของเพื่อนๆนะฮะคอมโบแปลกแตกต่างนะครับแต่ไม่แตกแปดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเล่นคอมโบแปลกๆอย่างนี้ได้เนี่ยเราจะต้อง re-rank ตัวเองก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้า rank สูงเกินไปเนี่ยเจอแต่พวก top serv แม่งเล่นไม่ไหวจริงๆวันนี้นะฮะผมจะนำเสนอหนึ่งคอมโบนะครับที่เอาเพียงแค่ดูพออย่าไปทำตามนะครับนั่นก็คือเผ่าฟันเฟืองหรือ Investor นะครับมันจะโหดขนาดไหนนะครับต่อกรกับสัตว์ป่าได้ไหมไปชมในคลิปกันเลยครับโอเคครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีหนึ่งคอมโบจะมานำเสนอนะครับเสนออย่างเดียวไม่ต้องทำตามนะเออคือต้องบอกก่อนเลยนะว่าคอมโบนี้เนี่ยเป็นคอมโบที่ ใช้ ใน rank สูงไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยแต่ว่าพอดีทางบ้านเนี่ยเขา request กันมาบอกว่าพี่ผมอยากเห็นคอมโบนี้ ช่วยจัดให้ผมหน่อยนะครับอ่ะ เพื่อเอาใจทางบ้านนะครับผมยอมได้ครับเชื่อไหมว่า ช่วงนี้เนี่ยผมไม่ได้ไต่ rank แล้วนะครับผมพยายาม re-rank ตัวเองนะฮะอ่าภายในเวลาเพียงแค่หนึ่งวันเนี่ยจากหกร้อยแต้มผมลดมาเหลือสองร้อยกว่าแต้มได้เป็นไงสุดปะคือเราเอาใจคนดูจัดๆเลยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยมาลองดูกันนะ ว่าคอมโบที่ทางบ้าน request กันมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ คือเดี๋ยวผมจะต้องอธิบายก่อนว่าทำไมผมถึงเลิกไต่ rank แล้วนะครับก็เพื่อนๆจำคอนเซปต์ของเราได้ไหมคอนเซปต์ของเราคืออะไรครับคอนเซปต์ของเราคือคอมโบแปลกที่แตกต่างใช่ไหมแต่จะไม่แตกแปดซึ่งการที่จะไม่แตกแปดเนี่ยนะครับถ้าเราเอาคอมโบแปลกๆไปเล่นใน rank สูงเนี่ยบอกเลยว่าผิดคอนเซปต์กูแตกแปดแน่นอน <laughs> อันนี้เรื่องจริง เออ เพราะว่า rank สูงเนี่ยเขาเล่นกันส่วนใหญ่จะเป็นคอมโบเดียวกันหมดเลยก็คือ ไม่ Beast ก็เป็น Foreign Foreign Full Sup ใช่ไหม แล้วก็ Element หลักๆก็มีอยู่แค่เนี้ย ซึ่งคอมโบแปลกๆที่แตกต่างเนี่ย ถ้าเอาตามความจริงเลยนะ ถ้าไอเทมไม่ดีจริงหมากไม่ถึงเนี่ยสู้พวก อ่า top serv ไม่ไหวแน่นอนนะครับ ซีซั่นนี้เนี่ยผมไต่ขึ้นมาสูงสุดอยู่ที่อันดับสิบเจ็ดของประเทศนะฮะแล้วก็ ขี้เกียจแล้วผมรู้สึกว่า ผมผมกดดันอะแบบมันมันไม่สามารถเป็น character ตัวเองได้เลยอะคือคือผมไม่สามารถเล่นคอมโบแปลกๆให้เพื่อนๆทางบ้านได้ชมกันได้เลยอะนะครับก็เรากลับมา run วงการ create ของเราต่อเดี๋ยว คอมโบในวันนี้นะครับก็จะเป็นเผ่า Investor นะครับนี่เห็นไหมผมซื้อแม็กมาขนาดนี้ต้องเป็น Investor อยู่แล้วจะเป็นเผ่าอื่นไปไม่ได้เลยนะครับ หมากเราตานี้นี่ โอเคนะโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ โอ้ฟอร์เรนแม่ง ฟอร์เรนมันเปิดแทงเข้า ฟอร์เรนเราคู่กับแม็กร่วงคู่เลย แล้วฟอร์เรนมันใส่เกาะเกิดพร้อมกับเคียวด้วย โอ้ my god เรียบร้อยผมแตก อันนี้ อันนี้ผมพลาดเองอ่ะ ผมดันเอาตัวมายืนซ้อนกันแล้วฟอร์เรนเขาเปิดแทงเรียบร้อยเลย เขาเรียกว่างกไง งกเกาะเหลืองไปหน่อย ถ้าถ้าผมวางอย่างเงี้ย ผมชนะไปแล้วเมื่อกี้ ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ แล้วก็ผมว่าต้นเกมนี้เราค่อนข้างโอเคอยู่นะ หมากเราแข็งอยู่ แล้วก็ไอเทมไม่แย่ด้วย คือผมรู้สึกว่าผมขี้เกียจไต่แรงแล้ว ผมอยากจะมาทำ อ่า คอนเทนต์แปลกๆให้เพื่อนๆทางบ้านได้ชมกันมากกว่านะครับ มันจะได้ตรงคอนเซ็ปต์ของเราด้วย เพราะเราคือ creator ใช่ไหม creator มันคือต้องแบบคิดนอกกรอบเว้ย อ่า นะครับ สิ่งที่ถูกต้องของช่องเรา นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วง อ่า เขาเรียกอะไร คืนความสุขให้ทางบ้านนะครับ ใครที่อยากจะตบผมเนี่ยก็ตบได้เลยนะครับ เพราะว่าแรงผมร่วงพวบๆเลยตอนนี้ผมมาไต่ มาเขาเรียกอะไร ไต่ลง ไต่ลง เออ re-rank ตัวเองนะครับ อยากให้ rank มันไม่สูงมาก ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่ามันเล่นไม่ไหวจริงๆ top serv อะ พันแต้มอย่างเงี้ย ผม โอ้โห ผมเอา combo Investor ไปเล่นเนี่ย โอ้โห กูแตกตั้งแต่รอบสิบสี่อ่ะ บอกเลย นี่ขนาด rank ผมตอนนี้ไม่สูงมากนะฮะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กว่าแต้มนะ ประมาณ สองร้อยหกสิบ อ่ะ ผมให้ ผมจำไม่ได้ละ ประมาณ สองร้อย กว่ากว่านะครับ รีลงมาเองเลย เออ เอาไว้ถ้าอยากจะทำคอนเทนต์แบบเจอ top serv อย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยแบบทักไปหาเขาดีกว่า น่าจะง่ายกว่านะครับ เพราะผมเองก็มี ไอ ดี เดียวไง ไม่ได้มี ไอ ดี น้อย ไอ ดี ไอ ดี อะไรเยอะแยะนะครับ ไอ ดี เดียวก็เหนื่อยละ โอ้ my god เอ่อ ดีนะ อันนี้ดี อันนี้ก็ได้นะครับ เอ่อ แต่ผมเอา Rank Breaker ดีกว่า ผมมองว่า Rank Breaker ใช้ ใช้ในอนาคตได้ดีกว่านะฮะ โอ้ แล้ว ฟอร์เรนสอง ลุกครับ คอมโบวันนี้เป็น Investor นะ แต่เรายัง เรายังไม่สามารถที่จะขึ้น Investor ได้เลยนะครับ น่าจะชนะแล้วแหละ หมากเราตอนนี้คือตึงมากเลย ฟอร์เรนมันแทงฟรีว่ะ <laughs> ขอกลับคำพูดนะกูว่าไม่ชนะละ เฮ้ยแพ้ต่อเนื่องรัวๆเลยนี่ขนาดหมากเราไม่ได้อ่อนเลยนะเว้ย แต่แต่แพ้ต่อเนื่องก็รวยอยู่ดีอะ แพ้อีกสองรอบได้ไหม ถ้าแพ้อีกสองรอบนี่อย่างรวยนะ โอเมก้าครับ นี่ฮะสอง Investor แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะว่า Investor ทำอะไรได้นะครับความสามารถของ Investor เนี่ยก็คือมันจะทำการสุ่ม buff ฮีโร่นะครับ ใส่โล่ให้ ห้าพัน หน่วยพร้อมกับพลังโจมตีสองร้อยนะฮะซึ่งตอนนี้มีแค่สอง Investor เนี่ยมันจะสุ่ม buff แค่หนึ่งตัว อ่าฟังดูแล้วมันเหมือนโหดนะโล่ต้อง ห้าพัน บวกพลังโจมตีสองร้อยแต่ว่าเพื่อนหนึ่งตัวเนี่ยมันแทบไม่เห็นผลเลยนะเว้ย หนึ่งตัวโล่เนี่ยโดนฟลอเรนติโนแทง ที ทู damage โล่ ห้าพัน คือหายไปเลยเว้ยนี่คือเหตุผลที่ Investor เนี่ยมัน มันกระโปก <laughs> มันไม่ค่อยมีใครเล่น นะครับมันอ่อน เพราะว่า late game ไปเนี่ยโดนตัดเลือดก็แตกแล้วนะพวกแบบโล่เลอร์อะไรเงี้ยนะแล้วก็ไหนจะ true damage จากเทนอีกคือมันไม่ไหวเลยคนมันก็เลยไม่นิยมเล่นกัน โอ้โหเรียบร้อยยอนแม่งซอยฟอร์เรนกูไม่ได้ขยับเลยครับ วิธีที่จะแก้พวกอ่า carry ยืนหลังนี่ก็คือเราต้องเอา rank breaker ไว้ข้างหลังเหมือนกันนะฮะมันจะดึงยอนมา หรือไม่เราก็จะกระโดดเข้าไปแนบยอนแล้วก็แทงแม่งเลย แต่ไม่เป็นไรครับเรา แพ้ต่อเนื่องเราก็รวย
The future of Mist Island is.
โอเควอลไฮโมเลน นะฮะ combo เริ่มมากันแล้ว นี่ขนาด rank ผมอุตส่าห์ลดลงมาเหลือสองร้อยกว่าผมยังรู้สึกว่ามันสู้ยากเลยนะเนี่ยนี่เจอ commander ด้วยเนี่ยฮัลโหล <laughs> มันยังสู้ยากเลยอ่ะ เผ่านี้นะ ใครที่ขอไว้นะ ดูแล้วจำแล้วไม่ต้องนำมาเล่นแล้วก็ทางบ้านครับรบกวนละขอแต่ละ combo เนี่ย จินตนาการกันนิดนึงว่ามันจะใช้เล่นจริงได้ไหม นะมันลำบากกูเนี่ย <laughs> เอามาเล่นขอ combo อะไรรู้ไหมทางบ้านขอ Investor Gunner นะครับ เหตุผลที่มันเล่นยากเลยนะหนึ่ง มันไม่มีตัดเลือดนะครับง่ายๆเลยมันไม่มีตัดเลือด สอง ไอ้เคีย Investor เนี่ยอาจจะให้ครบสี่เนี่ยต้องมีซิลิก้าซิลิก้าตัวห้าบาทหาโคตรยาก นะฮะนี่คือเหตุผลที่มันทำยากนะครับ แต่เราเอาใจคนดูไง เราจะทำให้ดู ตอนนี้เราก็มีสาม Invest แล้ว ผมว่าผมต้องเอา แม็กออกหนึ่งตัวใส่นี่เข้าไปโอเค นี่ได้ Gunner บวก carry หมากเริ่มเชื่อมกันเยอะแล้วนะครับ เชื่อมกันสี่เผ่าแต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันเก่งเลย สี่ fighter ฮะ อาดูอินนี่ใส่เข้าไปทำไมก็ไม่รู้อะ ใส่ให้เป็นสี่ fighter ไง โอ้ โอ้ โอเคครับ โอเคละ โอเคละ ได้ตัดเลือดมาคือโอเคละ ยัดโมเลนไหม เฮ้ย
I've been waiting for this.
โอ้ my god โอเค ทุกคน
Let me show you what I can do.
ความ โหดของ Investor มาแล้วครับ เอ้ย ความโหดของ Gunner ครับ มาแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ให้แม็กดีไหม แล้วก็อันนี้ให้ฟอร์เรน ลูดซ้ายเต็มกำลัง น่าจะโอเคแล้วนะ ไป มีสมุดเขียว อุ๊ย อื้อหือ อื้อหือ บัส บัสมึงโดดยับเลยอ่ะ โอเค ได้อยู่นะฮะ โชคดีที่เมื่อกี้คาเฟ่เราเคลียร์ไว้เยอะมากนะครับ แล้วฟอร์เรนมันก็ชิลอยู่แล้ว มันแทงชิล เอาอันนี้ดีกว่า เคียว อนาคตต้องใช้นะครับ เคียว อนาคตต้องใช้ อันนี้ให้ เมื่อกี้ตัว มีตัวแรงเบเกอร์มาดึงตรงโซนนี้ไม่โคตรอันตรายเลยเว้ย โมเลนฮะ นี่เออรอบ เพต้าไม่ต้องใช้นะครับ เราไม่ได้เล่นเพต้านะ คอมโบนี้ไม่ได้ใช้เพต้านะฮะ อยากเอาเออร์ลอลงจังเลย จะได้ต้านเวทด้วย แต่ว่าถ้าเอาเออร์ลอลงตอนนี้ตัวเดียวที่เอาออกได้คือฟอร์เรน ถ้าเอาโมเลนออกอินเวสเตอร์ก็หายไปลำบากอีก เนี่ยได้ buff อินเวสเตอร์นะครับ ทางด้านของคาเฟ่ โอ้ทำไมมึงไม่ยิงซ้ายก่อนวะ ซ้ายหมักอย่างเยอะ โอเค ได้อยู่ นี่ครับ คาเฟ่กลับมาผงาดอีกครั้งนะฮะกับคอมโบนี้ คอมโบนี้ตัวแบกคือคาเฟ่นะเว้ย มันจะมีสองตัวครับ คาเฟ่กับ ชื่ออะไรนะ ซิลิก้านะ คอมโบนี้จะเป็นสองตัวนี้นะ คาเฟ่กับซิลิก้านะครับ ส่วน ส่วนตัวหายากก็จะมี อ่า ม้ากับเทนนะครับ คอมโบนี้ใช้เลือกหนึ่งตัวนะครับ ไม่ม้าก็เทนนะฮะ เลือกแค่ตัวเดียวพอ ถ้าใช้ม้าก็ไม่ต้องใช้เทน ถ้าใช้เทนก็ไม่ต้องใช้ม้า แล้วแต่ว่าไอเทมเราจะส่งไปที่อะไรมากกว่ากันฮะ ตานี้เนี่ยที่เล่นได้เนี่ย เพราะว่าไอเทมมันดีเว้ย ถ้าไอเทมไม่ใช่อย่างเงี้ย เล่นไม่ไหวเลยนะเว้ย สำหรับคอมโบแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับ และอย่าง rank เราก็ไม่ได้สูงมากด้วยนะ มันก็เลยพอ พอถูไถไปได้ เออ rank ผมสองร้อยกว่าแต้มนะครับ ก็เลยเจอพวก commander อยู่บ้างนะครับ ปะปลาย ดูเอาเพื่อความบันเทิงนะ คอมโบเนี้ย แม็กนี่ปั้นเล่นๆสามดาวเฉยเลย ตอนนี้ก็ให้คาเฟ่แบกไปนะฮะ แม็กมันยืนค้ำไหวอะมันสามดาวแล้ว สวยครับ ตึงๆเลยโกยูบอล อาหมาเราเริ่มอยู่อยู่ตัวแล้วเราก็จะเป็นช่วงเวลาของการเก็บตังค์บ้างนะฮะ เก็บตังค์ขึ้นเวลแปดนะครับ นาคอสตัว ตัวแบกแต่เราไม่ใช้นะฮะเรา ตอนนี้เราไม่ใช้นาคอสนะครับเรา ผมอยากคาเฟ่สองดาวมากเลย ถ้าคาเฟ่สองดาวนี่ อิ่มตัวเลย ผมผมอยากชนะว่ะ ผมอยากชนะว่ะ อ่ะ เอานี้ลงเลยผมต้องการ Demon Hunter เพื่อเพิ่มความถึกให้นิดนึงเผื่อโดนล้วงคาเฟ่มันจะตายเร็วเกินไป โอ้ยสวยครับ ตา เนี่ยพอมีตัดเลือดปุ๊บชีวิตจะดีขึ้นเลยนะฮะ คอมโบแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับข้อเสียก็คือมันจะไม่ได้ใช้พวกดวงตาใช่ไหมพวกฟอร์เรนอย่างเงี้ยพอมันไม่ใช้ฟอร์เรนดวงตาอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ได้ไอเทมตัดเลือดคือมันเล่นยากมากนะครับตอนนี้มันโชคดีมากเลยที่เราได้สมุดเขียวกับตัดเลือดมาพร้อมกัน และคอมโบเรามันต้องใช้คาเฟ่อยู่แล้วไงมันก็เลยชิลเลย และถ้าหากว่าอินเวสเตอร์เนี่ยนะครับมัน buff เข้าคาเฟ่เนี่ยมันสาดแรงมากนะฮะวิธีดูว่าอินเวสเตอร์เนี่ยมัน buff ที่ใครนะครับให้ดู ตรงหลอดเลือดนะฮะมันจะมีแถบ สีขาวๆโผล่ขึ้นมา นี่ผมเอาฟอร์เรนออก ใช้เทนเลยดีปะ แต่ผมว่าตอนนี้เทนก็ยังไม่ Impact เท่าฟอร์เรนนะ เนี่ยดูนะพอมันเริ่มเกมมาปุ๊บมันจะมีแถบสีขาวๆตรงหลอดเลือดนะฮะ เราจะดูได้ว่าตัวไหนที่ได้ buff เนี่ยมีฟอร์เรนได้ buff มีแม็กที่ได้ buff นะครับแล้วก็วอลไฮ เนี่ย วิธีดูดูง่ายๆ ถ้ามันได้ buff ตัว key ของเราอ่ะเราก็สบายอุ้ยเชี่ยเทมโคตรดีอ่ะ ผมได้ทางด้านของอ่าสมุดเขียวมาอีกเล่มหนึ่งนะฮะ คือเราสามารถเล่น ม้าได้นะครับ ผมผมอยากเล่นเป็นม้าว่ะสมมติว่าถ้าผมเอาฟอร์เรนออกอย่างเงี้ยมันจะไหวปะวะ อัน อันนี้ให้เทน สมุดเขียวให้ใครดีอะให้โมเลนเหรอ อ่ะลองดู คาเฟ่ไม่สองดาวเลยไม่มีใครเล่นด้วยนะ ดันโอ้โหเทนสองเลยเหรอวะ โอ้โหทำไมยิงขวาก่อนวะไม่ยิงซ้ายก่อนนะคาเฟ่ แต่คาเฟ่ตานี้ดีหน่อยนะครับมันได้ buff โอ้ไม่ดีละไอ้เหี้ยยิงอย่างนี้ เออ โอ้โหชมไม่ชมไม่ทันเสร็จเฮ้ยทำไมมันได้หมากห้าบาทเยอะกันจังอะลิเตอร์กับ เทนเลยนะเนี่ยตัวยังหนาเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆเล่นไป อยากได้ทอยว่ะ ทอยได้ปะ อืมอันนี้ให้แม็ก ไป วอลไฮ วอลไฮนี่เป็นหนึ่งตัวที่ใช้แบกได้ดีเลยนะครับถ้าทำสามดาวได้ก็ทำไปเลยนะ หรือใส่ให้โมเลนดีวะ ลองดูดิ คาเฟ่ยิงซ้าย เออหลายคนชอบถามถามกันมาเยอะนะครับ ว่าโมเลนมันเป็นมันเป็นอะไรทำไมมันชอบยืนนิ่งๆนะอันนี้คำถามนี้ผมได้ยินบ่อยมากนะฮะ ผมว่ามันบั๊กนะครับบางจังหวะเนี่ยโมเลนแม่งตัวบั๊กผมก็เลยไม่อยากจะเอาไอเทมให้โมเลนนะ แต่ถ้ามันได้ยิงมันก็เก่งอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวมันชอบบั๊กอะมันชอบแบบไม่ขยับอะผมก็งงเหมือนกัน ผมปั้นวาลไฮดีกว่า ปั้นวาลไฮเดี๋ยวปั้นโมเลนนะวาลไฮเนี่ยมันคือตีแน่นอนแต่โมเลนแม่งชอบบั๊ก gunner สามสามนะครับยังขาดเนี่ยถ้าเรามีซิลิก้าอีกหนึ่งตัวเนี่ยเราจะได้ทั้ง gunner แล้วก็ investor ด้วยนะฮะมันจะกลายเป็น สี่ investor สี่ gunner นะครับตึงเลยอะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นเวลเก้าด้วยนะ ไม่งั้นไม่มีสล็อตลง สมมุติว่าถ้าเราขึ้นเวลเก้าได้ใช่ไหมเราก็ลงซิลิก้าเอ้ยเออซิลิก้าเสร็จปุ๊บ อ่าดีแลกมาเราทำบั๊กลง ลิกเตอร์นะครับเราจะได้สาม Demon Hunt ด้วยแล้วก็พ่วง fighter อีก ตึงจัด อุ้ยเชี่ย โดน stun โอเคคาเฟ่ได้ยิงครับสวยอยู่ หืมเทน หืมเทนแตก โอ้โหทำไมมันถึกจังวะเคสอ่ะ แล้วมีเกาะเกิดอีกโอ้โห ทำไมคาเฟ่ไม่ขึ้นเลยวะไม่มีใครเล่นด้วยนะคาเฟ่เนี่ย ไม่มีใครเล่นเลยนะเว้ยสิบสองตัว แต่ไม่ขึ้นเนี่ยผมถึงบอกนะว่าเทนบางที ฟลอเรนติโน่สองดาวแม่งเก่งกว่า โอ้ยโดนหลับ โอ้โหโดนหลับตัวคีย์ด้วย โอ้โหสตันเรียบร้อยแตก โอ้โหเทน โอ้โห ไม่ไหว เอื้อ โอ้โห โคตรซวยเลย ทำไมมันถึงหลับตัวคีย์ขนาดนั้นวะ โอ้โห นี่ขนาดไอเทมดีนะเนี่ย ไอเทมเราดีนะเนี่ย ยังลำบากเลยฮะ เนี่ย ไอเทมโคตรดีเลยนะเว้ย ติดหนึ่งในสี่ได้พอใจแล้ว เอาจริงๆ รีบหาซีก้าเลย ซีก้าหรือม้าก็ได้ เอาซีก้าดีกว่า ซีก้าสำคัญกว่า ม้า เอาซีก้ากับม้าเลยดีกว่า เออ แล้วก็ขอดีแลกด้วยนะจ๊ะ ลิกเตอร์อีกตัว ขอเยอะเหลือเกิน เฮ้ย ตัดเลือดมาอีกหนึ่งว่ะ โอเค เราต้องใช้นะ ตัดเลือดอะสำคัญอยู่นะ เพราะว่าทีมเราอะมันไม่มีตัดเลือดนะครับ เอาเวลเลยครับ รีหาเลย ใส่ม้าดีกว่าฮะ นี่เลย ดีที่สุดของม้า แล้วก็ยัดลิกเตอร์เข้าไปด้วย เอาไอเทมให้ลิกเตอร์นะครับ นี่ให้ลิกเตอร์ ขายแล้วเทนไม่ใช้แล้ว เราใช้เป็นม้าดีกว่า อืม กราด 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 โอ้โห แตกเลยนะเนี่ย รถยังเยอะ คือคอมโบเนี้ยต้องเอาม้าค้ำเว้ย แล้วก็ให้ตัวอื่นไปทำ damage เอา อันนี้ให้ลิกเตอร์ดีกว่าไหม ลิกเตอร์โดดเข้าข้างหลัง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเลือกนะ ผมต้องการ ต้องการดีแลกกับซีก้า ก้ามาแล้ว ขาดดีแลกว่ะ อื้อหือ ไอเทลหานี่ตัวที่มันสตัน เออ เอาอีกแล้ว อืม เฮ้ยโดนสตันนี่ชะงักเลยนะ โอเควางไฮช่วยได้ สวยครับ ผมขาดแค่ดีแลกนะครับ ตัวเดียวเลย ตอนนี้
Battle is life.
โอ้โหเฮียจะสองดาวแล้ว เอ้ยจะสามดาวแล้ววางไฮ
สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
อันนี้ให้ลิกเตอร์ดีกว่า นะ ถ้าผมเอา อันนี้ออกใส่ซีก้าแทน อ่ะ ลองดู เอาลุกออกใส่ซีก้าแทนกลายเป็นสี่ Investor แล้วก็สี่ Gunner นะครับ น่าจะเสริม damage ให้แรงขึ้นไปได้อีกเยอะเลยนะ เนี่ย แรงขึ้นอีก แต่ว่าผมอยากได้ ผมอยากได้ลุกเพราะว่ามันจะเชื่อม carry กับ อ่าเฟเดอรัลด้วยนะฮะทำให้ตีเร็วขึ้นอีก แต่ก็แค่นี้ก็ผมว่าก็โอเคละ โอ้โห ไม่ไหววะ ต้องให้ซีก้าเป็นตัวช่วยแบกแล้ววะติดหนึ่งในสี่แล้วครับทุกคนติดหนึ่งในสี่แล้ว ผมกลัวแพ้ wave ต่อไปมากเลย ต้องให้ซีก้าเป็นตัวช่วยแบกแล้ว ไม่ไหววะ อ่า ถ้าจะให้ซีก้าช่วยแบกก็ต้องเอาซีก้าใส่ item ไป ไหวไหมมาดู ซีก้าเปิดยิงเลยครับ คาเฟ่ skill มาพยายามค้ำไว้อยู่นะ โอ้นาคอสมันลำยับเลยว่ะ โอเค สวยครับ โอเค ไหวละ อย่างนี้ไหว สวย ขาดแค่ดีแลกนะ ถ้าดีแลกมาเอา เอาลุกลงเนี่ยเจ๋งเลย หรือ หรือ หรือถ้าดีแลกมานะครับ ไม่ต้องเอาลุกลงแต่เป็น เป็นเทนก็เฟี้ยวอยู่นะ ซีก้าสองอะ ดีแลกอยู่ไหนวะ เหลือแปดตัว เฮ้ย ไม่ขึ้นกูเลย ถ้าผมว่าลุกถามว่าลุกมันดีไหมลุกจะได้ carry กับเฟเดอรัลจะได้ตีเร็วกับ ถ้าวาวไฮสามดาวเล่นลุกจะดีนะแต่ถ้าวาวไฮสองดาวผมว่าเล่นเทนจะจะเฟี้ยวกว่านะครับ เล่นเทนจะได้ true damage แล้วก็ เป็นไอ้นี่ด้วยนะเขาเรียกอะไรอะโล่อะ เออมันมันได้เผาโล่ด้วย เผาแท้งอะเผาแท้ง ดูดูหมากแบบ <laughs> เป็นไงคนอื่นเขาเล่นกันแต่บีทนี่มันน่าเบื่อนี่นี่เลย Investor Gunner เป็นไงเฟี้ยวไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือนแต่ว่า item ต้องดีนะนี่ item คือดีจัดเลยนะฮะยังรู้สึกว่า หอบแดกเลยนะเต็มที่คือที่สองผมว่าที่หนึ่งไม่ไหวหรอกเลือดเขาเยอะเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดูว่าจะได้ดีแลกไหมด้วยโอ้โหไม่ได้เลยแม่งเอ้ย อุ้ยได้แหวน ใส่เลย เนี่ย เอาเอาเคียวให้ลิกเตอร์เฟี้ยวกว่านะครับมันจะได้ค้ำได้แล้วตอนนี้ damage หลักของเรานะฮะมีทั้งม้ามีทั้งลิกเตอร์มีทั้งคาเฟ่มีทั้งซีก้า ตึงจัด <laughs> ตึงยังไงไอ้เหี้ยตายไปแล้วโอ้ ไม่ไหวว่ะสู้ไม่ได้แล้ว ตัดเลือดไม่มีแล้วตัดใจเลยแล้วกันเออ โอ้โหไม่ไหวว่ะ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวจริงได้แค่ที่สองนะครับ เออได้แค่ที่สองเอ้ยที่สาม ได้ที่สามฮะโอ้โห แต่ ครบ combo นะ อันนี้คือ full com แล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเต็มที่ของ combo นี้แล้วฮะ เนี่ยแหละมันถึงไม่ค่อย ไม่ค่อยไหวอะเอาจริงๆคือมันเล่นไม่ค่อยได้เพราะว่าเนี่ยขนาด item มัน full ขนาดนี้แล้วตัวหมากผมถือถือถือว่าครบมากเลยนะ อันนี้คือครบ combo นะครับเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเอาลุกออกได้แล้วก็ใส่เทนแทนได้นะฮะซึ่ง จริงๆจริงๆก็ควรต้องเป็นอย่างนั้นนะเออแต่ผมไม่ได้เก็บเทนเอาไว้อะตอนแรกไม่ได้คิดจะใช้นะครับ combo ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสี่ Investor นะครับสาม Demon Hunt แล้วก็สี่ Gunner นะครับ combo สุดท้ายก็นี่เลยตัวประมาณนี้นะฮะลงหมากได้สิบตัว อ่า ถือว่าเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ คนอื่นเขาเล่น combo meta กันหมดเลยนะเนี่ยเฮ้ย แปด fighter ว่ะ ผู้ร่วมอุดมการณ์ <laughs> นอกนั้นก็สัตว์ป่าหมดเลยฮะสี่บ้านบน <laughs> ถ้าเพื่อนทางบ้านชอบ combo แปลกๆอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วเจอกันได้ใหม่ combo แปลกๆคลิปหน้าครับ
Fearless.